สวัสดีครับนิสิตวิชานี้เป็นวิชา ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษาและสถานศึกษานะฮะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ดรรัตนันท์รถทองนะฮะ เป็นอาจารย์ประจำวิทยาเขตบุรีรัมย์นะก็ สำหรับชื่อวิชานี้ก็คือมีหลายคำด้วยกันคือระบบสารสนเทศนะคำแรก คำต่อไปก็คือนะคำว่าการบริหารการศึกษาแล้วก็ การบริหารสถานศึกษานะฮะ สองคำนี้นะฮะก็ เราอาจจะเรียกรวมกันว่าการบริหารทางการศึกษานะสองคำนี้นะ ตามปกติเนี่ยการบริหาร ใบประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาจะได้ก่อนนะฮะแล้วก็ได้ ใบต่อไปก็เป็นผู้บริหารการศึกษานะระดับรองผอเขตขึ้นไปใช่ไหม อันแรกของเราก็จะเป็นใบประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาก็จะเป็นตั้งแต่รองผอโรงเรียนขึ้นไปใช่ไหม สำหรับการใช้คำภาษาอังกฤษนะก็ เดิมเนี่ยเราใช้ดูนะดูบรรทัดที่สอง จะใช้คำว่า administration นะบริหารการศึกษาเนี่ยนะ ปัจจุบันนี้นิยมคำว่า management มากขึ้นนะฮะ ดูตามสไลด์ของอาจารย์เนี่ยนะ คำว่า management เนี่ยนิยมมากขึ้นนะในมันจะปัจจุบัน ต่อไปเรามาดู คำอธิบายรายวิชานะฮะ คำอธิบายรายวิชา ก็จะครอบคลุม วิชานี้ทั้งหมดนะสิบห้า สิบห้าครั้งนะฮะ ครั้งที่สิบหกเป็นสอบปลายภาคนะฮะ สิบห้าครั้งนี้ก็จะ อธิบายขอบเขตของวิชานี้มีอะไรบ้างนะฮะ ก็ดูที่ไฮไลท์นะ ไฮไลท์สีแดงและสีเขียว สำหรับคำพูดทั่วไปสีน้ำเงินเนี่ยก็ศึกษานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการนะฮะดูนะเขาใช้ศัพท์สองคำนะบริหารและก็จัดการด้วยนะฮะ บริหารเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาอังกฤษ administration นะเดิมเนี่ยเป็นเฉพาะการบริหารทางราชการใช้ administration ปัจจุบันเนี่ย management ก็ใช้ได้แล้ว ต่อนะเพื่อ และเพื่อจัดการเรียนรู้โดยอาศัยหลักการจัดเก็บข้อมูล และการประมวลผล ทั้งด้วยเครื่องมือและด้วยมือนะอันนี้ไอ้ศัพท์สองสามคำเนี้ยการจัดเก็บข้อมูลและประมวลผลเนี่ยจะก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีระบบนะอาจารย์จะได้แนะนำต่อไปก็คือ input processing output นะฮะ ส่วนการเก็บด้วยเครื่องมือและก็ด้วยมือนี่ก็เป็น เป็นลักษณะของ ศัพท์ที่เกี่ยวกับวิชาการนะเครื่องมือเครื่องมือก็มีหลายตัวนะจะได้แนะนำต่อไป นอกจากนี้เขาบอกว่าเครื่องด้วยเครื่องมือและก็ด้วยมือด้วยก็ยังไม่ลืมวิธีการเดิมๆที่เราจะต้องใช้แมนนวลนั่นเองนะฮะประกอบกันนะฮะ สำหรับตัวที่ไฮไลท์สีแดงเนี่ยก็คืออะไรการวิเคราะห์สังเคราะห์ระบบข้อมูลและการพัฒนาระบบที่มีให้สามารถใช้งานได้ อย่างรวดเร็วถูกต้องนะ อันนี้คือ วิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ยคำว่าวิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ยเป็นศัพท์ทางวิชาการนะที่เราจะเอาข้อมูลมา เพื่อนำมาประมวลผลวิเคราะห์สังเคราะห์นะ สังเคราะห์นี้ก็จะสูงกว่าวิเคราะห์ระดับหนึ่งแล้วก็เอาข้อมูลเข้ามานะพัฒนาให้มีความสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องคำว่ารวดเร็วถูกต้องเนี่ย ก็จะเป็นศัพท์ทางการบริหารอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าประสิทธิภาพนั่นเอง ถ้าเราใช้เวลาน้อย Input น้อยแต่ได้ Output เยอะหรือได้เอ่อ Output Outcome บวกกันเขาเรียกว่าสัมฤทธิ สัมฤทธิผลเนี่ยมากเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพนั่นเองนะ และอาจารย์ก็จะได้แนะนำต่อไปนะเกี่ยวกับศัพท์ทาง เทคโนโลยีสารสนเทศนะ แล้วก็ มีคำว่าระบบเข้ามาด้วยใช่ไหมเอ่อ information นะแล้วก็ system นะฮะอาจารย์แนะนำต่อไป แล้วก็จะเป็นศัพท์ที่เกี่ยวกับข้องกับการบริหารด้วยนะเราเรียนบริหารนะ เรามาดูข้อความต่อไปที่การวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนเทคนิคและควบคุมจัดการรวมถึงสนับสนุนการวางแผนกลยุทธ์ และกำหนดนโยบายของผู้บริหารนะ อันนี้นะก็คือมีคำว่าวิเคราะห์สังเคราะห์อีกแล้วนะ เอ่อก่อนการบริหารเนี่ยเราต้องมีข้อมูลที่ดีนะ แล้วก็ เพื่อมีคำศัพท์ว่า แผนกลยุทธ์นะมีคำว่าแผน ทางราชการใช้แผนที่นิยมที่สุดคือแผนกลยุทธ์นะ แล้วก็คำว่าแผนกลยุทธ์นี้เกี่ยวข้องกับ นโยบายนโยบายกับแผนเนี่ยเป็น สิ่งสำคัญสำหรับการบริหารนะก็จะพูดต่อไปมีวิชาที่สอนเกี่ยวกับนโยบายและแผนเนาะของหลักสูตรบริหารการศึกษาเนี่ยก็จะต้องมีวิชาที่เกี่ยวกับนโยบายและแผนนะ คำว่านโยบายและแผนก็อาจารย์ก็ได้วิชา นโยบายและแผนก็จะได้ลงรายละเอียดต่อไปนะอืม ต่อไปก็คือ การเพิ่มคุณภาพ ดูนะฮะการเพิ่มคุณภาพทางการศึกษาทั้งในรูปของการศึกษา ในระบบ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะฮะพรบการศึกษาได้แบ่งการศึกษา ไว้เป็นประเภทต่างๆก็ตามที่คำอธิบายเขียนไว้เนี่ยนะ ในระบบหรือ formal นอกระบบ นอกระบบใช้คำว่า non formal นะฮะการศึกษาตามอัธยาศัย informal education นั่นเอง อย่างมีประสิทธิภาพเห็นไหมมีคำว่าประสิทธิภาพอีกแล้วนะฮะการบริหารต้องมีประสิทธิภาพมีผลสัมฤทธิ์นะฮะ มีผลผลิตผลลัพธ์นั่นเองนะฮะดูตามทฤษฎีระบบที่จะอาจารย์จะได้แนะนำต่อไปเนาะ มาดูไฮไลท์ตัว บรรทัดสีเขียวนี่นะฮะ นอกจากนั้นเรานำความรู้ด้านระบบสารสนเทศเนี่ยไปใช้ในการบริหารจัดการ ในสถานศึกษาและการจัดการศึกษาแนวทางใหม่ๆนะมีคำว่าแนวทางใหม่ๆนะเทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยเราสามารถนำมาใช้รวมถึง ตัวสุดท้ายนะ ก็คือการ รวมถึงการนำไปใช้ในการพัฒนาครู ในการ พัฒนาสื่อการสอนนั่นเองต่างๆด้วยนะนี่คือคำอธิบายรายวิชานะของวิชานี้นะ การวัดและประเมินผลนะฮะสำหรับงาน ในวิชานี้ก็จะมีแบ่งเป็นสี่ กิจกรรมหรืองานด้วยกันนะฮะ ที่ต้องทำส่งนะก็คือ งานเดี่ยวนะฮะงานเดี่ยวสิบ สิบคะแนนนะฮะสิบคะแนนนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ งานเดี่ยวนี้ก็จะให้ งานง่ายๆเนาะเช่นทำส่ง หาคลิปนะฮะคลิปของ โรงเรียนตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ โพสต์ในไลน์กลุ่มนะง่ายๆก็คือจะไม่รบกวน นิสิตนิสิตก็ เอ่อส่วนก็ทำงานด้วยเรียนด้วยนะงานยุ่งอยู่แล้วนะก็ แต่ว่าก็จะต้องมีงานส่งนะเพื่อให้ได้คะแนนด้วยถ้าใครไม่ส่งงานนี้ก็ จะ เกรดก็จะ ลดลงไปเยอะนะก็ขอให้ส่ง นะฮะ สำหรับงานต่อไปก็คือ เอ่อการเอ่อการมีส่วนร่วมก็คืองาน เอ่อ คล้ายๆกับเอ่อจิตพิสัยนั่นเองอ่ะก็ ถ้าเขาเรียนครบอะไรเงี้ยเขาเรียน เขาเรียนส่วนใหญ่เขาเรียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้คะแนนในตัวนี้เยอะนะฮะ คะแนนการมีส่วนร่วมนี่ดูดูออนไลน์ด้วยนะใครไม่ค่อย เอ่อมีติดติดงานไม่ค่อยได้มาเรียน onsite เนี่ยก็ เข้าไปเรียนออนไลน์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือถ้าใครมาเรียน onsite onsite ด้วยนะแล้วก็เรียนออนไลน์ด้วยก็ อย่างนี้ก็คะแนนเยอะแน่นอนนะฮะช่องนี้ก็จะดูถูกนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เกรดขึ้นไปหนึ่งระดับเลยนะฮะ ต่อไปก็เป็นงานกลุ่มนะงานกลุ่มก็จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบ คะแนนนั่นเองนะฮะงานกลุ่มก็จะ ให้ช่วยช่วยกันนะใคร แล้วก็มา present นะฮะ present หน้าห้อง อันสุดท้ายนี่คือสอบปลายภาคนะ สี่สิบ คะแนนหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ปลายภาคก็จะเป็นสัปดาห์ที่สิบหกนะฮะ ข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบ เอ่อ เขียนนะเขียนบรรยายนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ที่อาจารย์ดูมาแล้วก็นิสิตก็จะจะเขียนกันไม่ค่อยได้นะ คือเขียนยังไม่เป็นหลักวิชาการยังไม่ได้มีการอ้างอิงหรือว่ามีหลัก แนวคิดทฤษฎีอะไรมากนักใน paper นะคือยังเขียนกันไม่ได้นะพูดง่ายๆก็คือเพราะนั้นถ้าช่องนี้ทำคะแนนได้น้อยเนี่ย ควรจะเตรียมช่องอื่นให้คะแนนเยอะๆไว้นะฮะ คือข้อสอบแบบเขียนเนี่ยอาจารย์แนะนำนะให้เขียนเยอะๆไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าใครเขียนได้ดีก็คือจะต้องมีหลักการแนวคิดทฤษฎี แล้วก็อาจารย์ถามว่าถ้าได้รับเลือกเป็นผอ.สถานศึกษาจะมีแนวทางในการบริหารเทคโนโลยีเทคโนโลยีอย่างไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีคนที่มีแนวคิดคือคือถ้าคนผ่านประสบการณ์มาเคยทำสารานิพนธ์อะไรมาเขาจะเขียนได้แต่เรายังไม่เคยเขียน paper แบบนี้ก็จะส่วนใหญ่จะเขียนกันไม่ค่อยได้เพราะนั้นอาจารย์ก็แนะนำให้เขียนเยอะๆไว้ก่อนนะ ค่าต่ำสุดเนี่ยอาจารย์ให้ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าคะแนนนะนะ การตัดเกรดนะก็จะสูงสุดจะ แปดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย จะได้ A เนาะ แล้วก็ประมาณห่างกันประมาณ ห้า คะแนนนะฮะ แปดสิบ ถึง แปดสิบสี่ ได้ A ลบ เจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบเก้า ได้ B บวก แล้วก็ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสี่ ได้ B นะฮะ หกสิบห้า ถึง หกสิบเก้า นี่ก็ได้ B ลบ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใครต่ำกว่า B ลบหรือ B ธรรมดานะ เอออาจารย์เน้นก็ถ้าส่งงานนะ อย่างน้อยมันขึ้นไปหนึ่งเกรด หนึ่งถึงสองเกรดเลยนะ เพราะส่งงานอาจารย์ก็ให้มา เจ็ดแปด คะแนนนะมันขึ้นไปสองเกรดเลยนะ คืออย่าลืมส่งงานและอาจารย์ก็ส่งงานส่วนบุคคลนะนะ แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ให้งานยากอะไร ก็เป็นการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะ คลิปของโรงเรียนทุกโรงเรียนก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคลิปแนะนำโรงเรียนหรือเว็บไซต์เนี่ย ลิงก์นะ ลิงก์ของโรงเรียนเนี่ยก็โพสต์มาให้อาจารย์แป๊บเดียวก็ได้ขึ้นไปสองเกรดแล้วเนาะอืม ถ้าใครอาจารย์เน้นแล้วนะ ถ้าใครไม่มามา ไม่มีเวลามาเรียน onsite เนี่ยก็เข้าไปเรียนออนไลน์นะมันมันเป็นการเรียนแบบผสมผสาน เข้าไปเรียนออนไลน์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ย อาจารย์ก็ให้ คะแนน คะแนนพฤติกรรมหรือการมีส่วนร่วมนะฮะช่องช่องคะแนนการมีส่วนร่วมเนี่ยอาจารย์ก็ให้ เจ็ดแปด คะแนนขึ้นไปนะถ้าคนเข้ามาเรียนออนไลน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ถ้าเรียน onsite ด้วย แล้วเรียนออนไลน์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเงี้ยอาจารย์ก็ให้ เจ็ดแปด คะแนนขึ้นบางคนได้ เก้า คะแนนนะทำ present อะไรด้วยเนาะ มันจะมีสถิติอยู่นะในระบบ Xstudy นะเข้าไปดูได้นะฮะ มันจะเข้าไปดูได้นะว่าใครส่งงานไม่ส่งงานใครเข้ามาเรียนกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือใครไม่เข้ามาเรียนเลยใครทำแบบฝึกหัดหรือเปล่านะอันนี้มีสถิติดูได้หมดเลยนะในระบบ Xstudy นะฮะ มุมมองเกี่ยวกับระบบสารสนเทศนะฮะระบบสารสนเทศนะฮะ ก็เป็นมุมมองเรื่ององค์องค์ประกอบของระบบสารสนเทศ อันอื่นก็จะเป็นมุมมองเกี่ยวกับ เอ่อระบบ ทฤษฎีระบบนะพอพูดถึงทฤษฎีระบบ และพูดถึงองค์ประกอบเนี่ย ของระบบสารสนเทศเนี่ยเราก็ต้องทราบว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของหลักการแนวคิดทฤษฎีนะฮะ ทางวิชาการซึ่งจะเราจะนำมาใช้ในการอธิบายหรือว่าในการนำมาใช้บริหารหรือแก้ปัญหานะฮะ ในเชิงวิชาการนั่นเองนะฮะ สำหรับองค์ประกอบเนี่ยของระบบสารสนเทศเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเรา จะนำมาจากแหล่งอ้างอิงไหนนะฮะแล้วแหล่งอ้างอิงก็ต้องเป็นแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้ด้วยนะน่าเชื่อถือด้วยนะฮะ สำหรับที่นิยมกันนะเข้าไป search ใช้ ใน อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ ก็จะ องค์ประกอบภาพนี้ก็จะจะเป็นภาพที่นิยม แล้วก็จะมีอีกภาพหนึ่งนะฮะ สำหรับภาพนี้ มันเป็น องค์ประกอบที่นำมาจากเว็บไซต์ นะฮะของ ไพบูลย์วงปานเรื่ององค์ประกอบระบบสารสนเทศนะลงไว้ใน SlideShare นะ SlideShare เป็น เว็บชื่อดังเกี่ยวกับ PowerPoint เกี่ยวกับ เกี่ยวกับวิชาการงานวิชาการซึ่งเขานำมาแชร์ไว้นะฮะในระบบนั่นเองอัน อันนี้เป็นเรื่องของระบบสารสนเทศ นะถึงจะ หลักๆเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยนะฮะสำหรับแหล่งอ้างอิงเนี่ยเขาบอกก็จะประกอบด้วย ห้านะห้าองค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็ได้ได้แก่ data หรือ information ก็คือ เป็นข้อมูลและก็เป็นสารสนเทศนะภาษาอังกฤษ information เนี่ยใช้คำว่าสารสนเทศจาก data ไปสู่ information เนี่ยมันก็ต้อง ผ่านการ ประมวลผลหรือ processing หรือประมวลผลนั่นเองถ้าโปรแกรมประมวลผลเขาก็ถ้าเรา input ข้อมูลเข้าไปนะ อาจารย์พูดเรื่องคำว่า input และ input นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของ ระบบทฤษฎีระบบนะฮะ ข้อมูลหรือ data in input เข้าไปใน processing ในคอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมาเป็นสารสนเทศหรือ information นะฮะ อันนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งนะองค์ประกอบต่อไปเนี่ย องค์ประกอบหลักๆของคอมพิวเตอร์ก็จะประกอบด้วยฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะฮะฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์เช่นจอคีย์บอร์ดนะปลั๊กไฟ ต่างๆส่วนซอฟต์แวร์เป็นการเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะฮะ คอมพิวเตอร์หรือระบบสารสนเทศนะทำงาน ต่อไปก็คือ ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ peopleware นะอันนี้สามองค์ประกอบนี้เป็นสามองค์ประกอบแรกของระบบสารสนเทศหรือคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะก็คือคนนั่นเองคนที่จะใช้งานนะฮะ อีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่า procedure หรือกระบวนการนั่นเอง กระบวนการที่จะ ทำให้สิ่งต่างๆทำงานร่วมกันจนเกิดเป็นระบบสารสนเทศนั่นเอง อีกแหล่งอ้างอิงหนึ่งของระบบสารสนเทศนะฮะก็คือของ เอ่อ สภาการศึกษานะเขาเผยแพร่เอกสารทางวิชาการของเขานะฮะก็จะมี ระบบเรื่องหนึ่งหนังสือเรื่องหนึ่งเรื่องระบบสารสนเทศทางการศึกษาก็จะมีภาพนี้สิ่งที่เพิ่มมาจาก องค์ประกอบแรกที่แนะนำไปนะฮะก็คือเขาจะมีอีกเพิ่ม องค์ประกอบที่หกขึ้นมาสิ่งที่เรียกว่า Network หรือระบบ เครือข่ายนั่นเองนะฮะนอกจากการทำงานของ ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ peopleware แล้วมีกระบวนการแล้วก็มี ต่างๆแล้วก็จะมีระบบสารสนเทศและนอกจากนี้เขาจะพูดถึงเรื่อง Database ซึ่งจะสอดคล้องกับ information หรือ Data กับ information ของแหล่งอ้างอิงแรกนั่นเอง ต่อไปเป็นมุมมองของระบบสารสนเทศแบบ ทฤษฎีระบบนะฮะทฤษฎีระบบนี้ก็เป็นคลาสสิกมากยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะ ตอนก่อนอื่นเราพูดถึงโมเดลแนวคิดทฤษฎีทางการบริหารเนี่ยก็มี เยอะมากนะตามภาพนี่แหละฮะสามารถนำมาใช้ในการบริหารได้นะสำหรับทฤษฎีของ สำหรับทฤษฎีระบบนั้นก็จะ ประกอบด้วย input processing นะฮะ input หรือปัจจัยนำเข้านะ processing กระบวนการ output ผลผลิตนะฮะ แล้วก็ส่วนของ output นี่ก็จะมี outcome ผลลัพธ์ output บวก outcome ผลผลิตบวกผลลัพธ์เรียกว่าผลสัมฤทธิ์นะ โดยเฉพาะทางการศึกษาใช้เยอะผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษานะฮะ แล้วก็จะมีสภาวะแวดล้อมของสิ่งเหล่านี้ นอกจากนี้ยังมี feedback การป้อนกลับนะฮะ feedback การป้อนกลับ ฮาร์ดแวร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือหน่วยความจำนะฮะ หน่วยความจำก็จะแบ่งออกเป็นภายในนะฮะ ภายในเครื่องหรือภายในระบบนะฮะ แล้วก็เป็นหน่วยความจำภายนอกนะฮะ อันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหน่วยความจำ ทั้งภายในทั้งภายนอกนะ เดิมเนี่ย เมกเราคุ้นเคยกับ เมกะไบต์เนาะ ฮาร์ด handy drive นะฮะ handy flash drive เนี่ยหน่วยหน่วยเป็นประมาณ เมกะไบต์นะ เช่น ห้าร้อย เมกะไบต์ ปัจจุบันก็เป็นจิกละหนึ่งจิกสองจิกใช่ไหม หลังจาก นั้นเนี่ยข้อมูลต่างๆในโลกเนี่ย สิ่งที่เราเรียกว่า Big Data เนี่ยมันข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเสียง ข้อมูลรูปภาพ ข้อมูล moment ต่างๆ คลิปต่างๆเนี่ย มันเยอะมากขึ้น เรื่อยๆนะทุกโมทุก moment เนี่ยสามารถเป็น บันทึกไว้ได้หมดนะฮะ ไว้เป็นหลักฐานไว้เป็นเพื่อการศึกษาไว้เป็น เอ่อเพื่อความทรงจำที่ระลึกต่างๆ หรือเพื่อวิชาการต่างๆเนี่ย เพราะนั้นหน่วยความหน่วยความจำของโลกในโลกของเรามันก็เยอะขึ้นมากเรื่อยๆนะฮะจากเมกะไบต์ก็เป็น จิกะไบต์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย มีคำถามว่า หลังจากจิกะไบต์แล้วหน่วยต่อไปเขาจะเรียกว่าเรียกว่าอะไรใช่ไหมก็คือ เพตะไบต์นะย่อว่า พี บี นะจิกะไบต์เราย่อว่า เอ่อ จี บี ใช่ไหม ต่อไปเออต่อไปไม่ใช่จาก จาก จี บี จิกะไบต์เนี่ยก็จะไปเป็น ที บี นะ ที บี ตอนนี้ใครไปซื้อ Handy Drive อ่าไม่ใช่ Handy Drive นะอ่า Hard Disk Hard Disk Remove นะหรือว่า Hard Disk Portable Hard Disk เนี่ยก็จะเป็นหน่วยเป็น ที บี และเทราไบต์นะ หนึ่ง ที บี ก็จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่นะไอ้เนี่ยเอ่อหนึ่ง หนึ่งล้านนะประมาณหนึ่งล้านจิกะไบต์นะหนึ่ง ที บี นะมีหนึ่งล้านจิกะไบต์มันไม่หนึ่งล้านตรงๆนะมันจะมีเศษของมันอีก มันจะเริ่มมาจากอ่า อ่าหน่วยหนึ่งศูนย์สองสี่คูณกันไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะเป็นประมาณหนึ่งล้าน จี บี นะฮะ หนึ่งล้าน จี บี ก็หลังจาก จี บี แล้วก็จะไปเป็น ที บี อ่า พี บี เพตาไบต์หนึ่ง พี บี ก็คือหนึ่งศูนย์สองสี่ หนึ่งพัน ยี่สิบสี่ เทราไบต์นะ มันมันยาวขนาดไหนก็เขาประมาณว่าหนึ่ง หนึ่ง พี บี นะหนึ่ง พี บี มันใหญ่กว่า ที บี แล้วนะ มันจะเท่ากับ ภาพยนตร์ที่เราไปดูในโรงเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเนี่ย ถึงสองร้อยห้าสิบเรื่องนะ หรือวิดีโอความละเอียดสูงเนี่ยห้าร้อยชั่วโมงนะใหญ่มาก นะเพตาไบต์นะ อย่างไรก็ตามแนวโน้มของหน่วยความจำในโลกเนี่ยมันก็จะมันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เรามาดูการวัดหน่วยความจำนะตั้งแต่เริ่มจากหนึ่งบิตนะ ก็มาเป็นแปดบิตแล้วก็ มัน หน่วยที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะประกอบด้วยหน่วยที่เล็กกว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะมันไม่ใช่ หนึ่งพัน ตรงๆคือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณกันไปเรื่อยๆนะ เอ่อ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์เท่ากับ หนึ่ง เค ไบต์ใช่ไหมเมกะไบต์นี่ก็มี หนึ่งพันยี่สิบสี่ เค ไบต์ก็เป็นเมกะไบต์ พอเมกะไบต์ก็เป็นกิกะไบต์นะฮะแล้วก็เป็น ที บี เทราไบต์ จาก ที บี ก็จะเป็นเพตาไบต์หรือ พี บี นะก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆตามภาพนี้นะฮะ ในอนาคตก็อันใกล้นี้แหละเพราะว่าการเก็บข้อมูลของเรามันมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆเก็บง่ายขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันก็จะมีหน่วยที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันนะฮะ ในอดีตเราก็เก็บ เราเก็บเอ่อ Word เป็นไม่ไม่กี่ เค ไบต์ใช่ไหม พออย่างนั้นเราก็มาเก็บคลิปนะฮะคลิปสั้นๆเป็น เมกะไบต์นะฮะบางทีก็เป็น จี ไบต์นะ สำหรับหน่วยความจำภายนอกที่นิยมกันในปัจจุบันนี้ก็คือ Cloud นะก้อนเมฆนั่นเอง Cloud Computing ก็คือเขาจะไม่เก็บไว้ในเครื่องเขาจะนำไปเก็บไว้ใน ส่วนกลางนะฮะหรือก้อนเมฆนั่นเอง อัปโหลดขึ้นเข้าขึ้นไปในระบบเครือข่ายนะ ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าสำหรับบริการซึ่งเป็น service ในช่วงแรกๆเขาก็จะให้ใช้ฟรีก่อน โดยมีการกำหนดว่าให้ใช้ได้กี่ กิกนะเช่น Gmail เนี่ยเขามี Drive ของเขานะมี Google Drive ของเขาให้ใช้ได้แค่สิบกิกะไบต์ หลังจากนั้นต้องจ่ายตังค์นะรายเดือนใช่ไหมเออนั่นแหละ ก็มันมีค่าใช้จ่ายมันต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บก็เออสิ่งที่เรียกว่าเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเซิร์ฟเวอร์ที่เขาเก็บไว้เนี่ยเขาจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าหล่อเลี้ยงทั้งวันทั้งคืนนะฮะ แล้วก็ต้องมีแอร์ด้วยนะ ข้อมูลมันจะคอมพิวเตอร์มันร้อนไม่ได้นะร้อนแล้วมันจะ hang แล้วก็จะ มันจะ hang แล้วมันจะเจ๊งอ่ะข้อมูลมันจะ ก็จะใช้ไม่ได้ต้องมีเอ่อแอร์หล่อเย็นด้วยนะฮะ ในเอ่อสิ่งเหล่านี้นี่เองเนี่ยทำให้เดิมเนี่ย ไลน์ Keep เนี่ยเขาเก็บข้อมูลได้ฟรีนะทั้งคลิปทั้งรูปภาพปัจจุบันเขายกยกเลิกการใช้งานไปแล้วในวันที่ประมาณยี่สิบแปดสิงหาคมหกเจ็ดเนี่ยเพราะว่ามันเยอะแล้วตอนนี้มีผู้ใช้งานเขาเยอะแล้วคนเก็บ ข้อมูลฟรีเนี่ยเยอะมากแต่ไลน์ต้องจ่ายเองใช่ไหมเขาก็เลย ปัจจุบันเขาเลยเลิกเลิกบริการนี้ไปแล้วทำให้พวกเราไม่สะดวกมันต้องไปหาที่เก็บเองใช่ไหมนั่นแหละเดิมไลน์ให้บริการนี้สะดวกมากเราเก็บอะไรไว้เป็นช่อง ใน ไลน์ Keep ของเรานะ